สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูดวงกมลก็มีเนื้อหาคณิตศาสตร์ดีๆนะคะ มานำเสนอและก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ และเพิ่มผลการเรียนของนักเรียนให้ดีมากขึ้นนะคะ และนักเรียนเองนะคะก็จะได้จดจำเทคนิคดีๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแบบทดสอบ หลังเรียนในเรื่องบทที่ 2จำนวนและตัวเลข วันนี้เราจะมาทดสอบในเรื่องของการเปลี่ยนฐานในระบบตัวเลขนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อ ข้อละ 5 คะแนนนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนลอกไว้เลยนะคะ ลอกลงในสมุดแล้วก็เว้นบรรทัดตามที่คุณครูโชว์บนหน้าจอนะคะ 1 2 นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่บรรทัด เว้นไว้ 1 2 3 4บรรทัดที่ 5 ตีเส้นนะคะ ลอกจดไว้ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ค่าของ 2 2 0 0 2 ฐาน 4 ในระบบตัวเลขฐาน 10 เท่ากับเท่าใด ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่าของ 2a b ฐาน 12 ในระบบตัวเลขฐาน 10 เท่ากับเท่าใด แล้วก็เว้นไว้ 1 2 3 4 บรรทัดที่ 5 ตีเส้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนจดไว้ก่อนนะคะ ข้อที่ 3 ค่าของ 1 ใน 1 0 5 3 ฐาน 2 มีค่าเท่าใดในระบบตัวเลขฐาน 10 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4อย่าลืมเว้นไว้นะคะ ข้อที่ 3 เว้นไว้กี่บรรทัด 1 2 3 บรรทัดที่ 4 ตีเส้นนะคะ บรรทัดที่ 4 ตีเส้น ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่าของ 5 ใน 1 5 4 3 ฐาน 6 มากกว่าหรือน้อยกว่าค่าของ 5 ใน 2451 อยู่เท่าไร แล้วก็นักเรียนก็เว้นบรรทัดไว้ 1 2 3 4 5 6 ทั้งหมด 6 บรรทัดนะคะ บรรทัดที่ 7 ตีเส้น ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ให้เขียน 2 3 4 ฐาน 5 ให้อยู่ในระบบฐาน 2 นักเรียนก็เว้นบรรทัดไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 บรรทัดที่ 14 ให้ตีเส้นสีแดงนะคะ โอเค มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ทีนี้เราจะไปเริ่มทำข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่าของ 2 2 0 0 2 ฐาน 4 ในระบบตัวเลขฐาน 10 เท่ากับเท่าใด ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะคะว่ามันมีทั้งหมดกี่หลักนะคะ มีทั้งหมดกี่หลัก มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 หลักนะคะ มีทั้งหมด 5 หลัก เพราะฉะนั้น 2 ก็ต้องคูณกับ 4 เพราะว่ามันเป็นฐาน 4 ใช่ไหมคะ 4 ยกกำลัง 4 ค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 5 หลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเอา 4 เนี่ยคูณกันไว้ก่อน 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 16 คูณ 4 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 1 4 5 6 64 แล้วก็ 64 คูณกับ 4 64 คูณ 4 4 4 16 ทด 1 4 6 24 25 256 เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 4 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 256 แต่ถ้าเป็น 4 ยกกำลัง 3 ก็คือ 4 คูณกัน 3 ตัวเท่ากับ 64 แล้วก็ถ้า 4 คูณกัน 2 ตัว 4 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 16 นะคะ ได้คำตอบไปแล้ว อันนี้ให้ทำในกระดาษทดไว้นะคะทำในกระดาษทดไว้เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้อีกหลายตัวนะคะ จะได้ไม่ต้องคูณใหม่เนาะ ต่อไป 2 คูณ 4 ยกกำลัง 4 ก็คือ 2 คูณกับ 256 2 คูณ 256 เป็นเท่าไหร่คะ เขียนลงไป แล้วก็บวกด้วย บวกด้วย ต่อไปค่ะ 2 2 ในหลักที่ 4 ก็จะเป็น 2 คูณกับ 4 ยกกำลัง 3 4 ยกกำลัง 3 ก็คือเท่าไหร่คะ ที่เราคูณมาเมื่อกี้ ถูกต้องค่ะ 64 4 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 64 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 2 คูณกับ 64 ได้เท่าไหร่นักเรียนเขียนลงไป ต่อไปค่ะ บวกด้วย บวกด้วย 0 คูณอะไรก็ได้ 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 เราก็เลยไม่เขียนนะคะ เราก็เลยจะไม่เขียน ต่อไปค่ะ 2 ในหลักที่ 1 ก็คือ 2 คูณกับ 4 ยกกำลัง 0 2 คูณ 4 ยกกำลัง 0 ก็คือ2คูณกับ1 2คูณ1ไปเท่าไหร่เขียนลงไป เสร็จแล้วเอาทั้ง3จำนวนเนี่ยบวกกันนะคะ เอาทั้ง3จำนวนบวกกันได้เท่าไหร่แล้วนำมาตอบลงตรงนี้นะคะนำมาตอบลงตรงนี้เอามาบวกกันนะคะ โอเค นักเรียนทำได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ค่าของ 2a b ฐาน 12 ในระบบ ตัวเลขฐาน 10 เท่ากับเท่าใดใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าใดเราก็ ทำได้เลย ก็จะเป็น 2 2คูณกับ 12 ยกกำลังอะไรคะ12ยกกำลังอะไรเอ่ยอย่าลืมเติมลงไปนะคะ12ยกกำลังอะไร แล้วก็บวกด้วย a คูณ12ยกกำลังอะไรเขียนลงไปด้วย แล้วก็บวกด้วย b คูณ12ยกกำลังอะไรเขียนลงไปด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเขียนลูกศรนะคะครูให้เขียนเลขยกกำลังไว้ข้างบนนะคะนักเรียนจะต้องทำการเขียนเองนะคะทำการเขียนเอง นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นการสอบนะคะ ยกกำลังอะไรก็เขียนลงไปนะ ยกกำลังอะไรเขียนลงไปด้วยนะคะ เขียนลงไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนก็ เอา2มาคูณกับ12กำลังอะไรก็เติมลงไปนะคะ แล้วก็บวกบวกไปเรื่อยๆนะคะ A แทนอะไร B แทนอะไรอย่าลืมนะคะในเลขฐาน12นักเรียนทำได้เลยค่ะ ข้อที่3ค่าของ1ใน1053ฐาน2มีค่าเท่าใดในระบบตัวเลขฐาน10เพราะฉะนั้นเราทำให้เป็นฐาน10ค่ะ1เป็นตัวที่เท่าไหร่คะนับมาจากด้านหลัง1 2 3 4เป็นตัวที่4เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1คูณกับฐานเป็น2ใช่ไหมคะ1คูณกับ2กำลังอะไรคะ1คูณกับ1คูณกับ2ยกกำลัง3ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1คูณกับ2กำลัง3 2คูณกัน3ตัวเป็นเท่าไหร่คะ2คูณกัน3ตัวก็จะเป็น อะไรคะ1คูณกับอะไรคะ2คูณกัน3ตัว2คูณ2คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะอย่าลืมเขียนไว้นะคะ แล้วก็คูณด้วย1แล้วก็ตอบลงไปนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการเก็บ 5 คะแนน ข้อที่ 4 ค่าของ 5 ใน 1 5 4 3 ฐาน 6 มากกว่าหรือน้อยกว่าค่าของ 5 ใน 2451 อยู่เท่าไร เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่าของ 5 ใน 1 5 4 3 ฐาน 6 ก็คือการที่เราเอา 5 นะคะ 5 คูณด้วย 6 ยกกำลังอะไรคะ นับมาจากด้านหลัง 1 2 3 4 5 เป็นตัวที่ 3 ใช่ไหมคะ 5 เป็นตัวที่ 3 เพราะฉะนั้นก็จะคูณกับ 6 ยกกำลัง 2 6 ยกกำลัง 2 6 คูณ 6 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 6 คูณ 6 เป็น ถูกต้อง 6 คูณ 6 เป็น 36 นักเรียนก็ใส่เป็น 36 เดี๋ยวขออนุญาตนะ อันนี้ก็จะไม่มีวงเล็บนะคะ เพราะว่ามันเป็นคูณหลักเดียวเนาะ 5 คูณกับ 36 5 คูณกับ 36 เป็นเท่าไหร่คะ เติมลงไปให้เรียบร้อย 5 คูณกับ 36 เป็นเท่าไหร่ เติมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ เรารู้แล้วว่าค่าของ 5 ใน 1 5 4 3 ฐาน 6 เป็นเท่าไหร่ เราก็เติมลงไปในตรงที่คุณครูวงกลมไว้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ต้องไปหาค่าของ 5 ใน 2451 ค่าของ 5 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักหน่วยหลัก 10หลัก 10 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ 5 คูณกับ 10 5 คูณกับ 10 5 คูณ 10 เป็นเท่าไหร่ก็เติมลงไปนะคะ เติมลงไปเราก็จะเอา ต่อไปเขาถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็เทียบดูว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วมากกว่าหรือน้อยกว่าเท่าไหร่ แล้วก็มาเติมลงตรงนี้เพื่อเอา2คำตอบนี้มาลบกันเพื่อให้ได้คำตอบตรงนี้นะคะ ว่ามันมากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ ต่อไปค่ะ นักเรียนก็ทำลงไปได้เลยนะคะ ข้อนี้ 5 คะแนนนะคะ ข้อที่ 5 ให้เขียน 2 4 2 3 4 ฐาน 5 ให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 2 เพราะฉะนั้นการทำจากฐานหนึ่งเป็นอีกฐานหนึ่งเราจะต้องทำให้เป็นฐาน 10 ก่อนนะคะ ขั้นกลางได้ฐาน 10 เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำ2 3 4 ฐาน 5 ให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 10 ก่อน เราไปดูนะคะ 2คูณ5ยกกำลังอะไรคะ1 2 3เป็นตัวที่3ก็ยกกำลัง2บวกด้วย3คูณ5ยกกำลัง1เพราะว่า3เป็นหลักที่2บวกด้วย4คูณ5ยกกำลัง0เพราะว่า4เป็นหลักที่1 2คูณ5ยกกำลัง2 5คูณกัน2ตัว5 25 2คูณ25เป็น50 3คูณ5ยกกำลัง1ก็คือ3คูณ5 3คูณ5เป็น15บวกด้วย4คูณ5ยกกำลัง0ก็คือ4คูณ1 4คูณ1เป็น4เสร็จแล้วเอาทั้ง3ตัวนี้มาบวกกันนะคะได้คำตอบเท่าไหร่เขียนลงไป และเราก็จะเอาคำตอบตรงนี้มาเปลี่ยนใช่ไหมคะเปลี่ยนให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน2โดยการตั้งหารนะคะ แล้วก็เอามาตั้งหาร หารไปจนกว่าจะนะคะตัวที่เป็นตัวตั้งจะน้อยกว่า2นั่นเองค่ะนักเรียนทำได้เลยนะคะ ทำได้เลยแล้วอย่าลืมตอบนะคะ อย่าลืมตอบด้วยว่า2 3 4ฐาน5เท่ากับเท่าไหร่ในระบบตัวเลขฐาน2นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่ได้รับชมไปนะคะยังไงก็นะคะขอให้กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กับช่องคุณครูดวงกมลวงศ์หมั้นด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะขอบคุณค่ะ